มีกำหนดการออกมาแล้วนะคะว่าปูตินจะไปหาน้องรักอย่างคิมจองอึนในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมก็เนี่ยแหละค่ะเปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วนะคะว่าจะมาหามีเรื่องของการเดินหน้าความสัมพันธ์ของทั้งสองที่แนบแน่นนะคะเป็นรักเหมือนพี่น้องกันแล้วนะคะข่าวที่แล้วคิมไปเยือนรัสเซียเนี่ยปูตินก็ให้รถลิมูซีนมา1คันนะคะรุ่นเดียวกับที่ปูตินใช้เลยค่ะเพราะว่าดูเหมือนคิมน้อยเนี่ยจะชอบทางด้านของรถยนต์นะคะงานนี้ก็เดี๋ยวดูค่ะว่าจะได้ของขวัญเป็นอะไรนะคะแล้วก็ปูตินกับคิมเนี่ยจะมาช่วยกันปูตินอาจจะชักชวนทางด้านของคิมนะคะให้มาช่วยดูแลเคียฟด้วยก็เป็นได้ค่ะก็ในเวลานี้นะคะปูตินเองบอกแล้วว่าปีนี้เดินสายรัวๆเลยจะไปหาเพื่อนประเทศที่เป็นมิตรนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียค่ะก็เสร็จจากคิมจองอึนที่เกาหลีเหนือก็จะมาที่เวียดนามด้วยนะคะซึ่งก็มีรายงานข่าวออกมาจากสื่อ VOA นะคะว่าทางด้านของสหรัฐเนี่ยไม่ปลื้มเลยสำหรับ ในเวลานี้นะคะที่เวียดนามเองเนี่ยปูตินกำลังจะไปเยือนนะคะรอบบ้านไทยทั้งนั้นเลยค่ะรอบบ้านเราทั้งนั้นเลยนะคะไทยเองก็เข้า BRICS นะคะสปป.ลาวเองก็ไปร่วมประชุม BRICS ที่รัสเซียด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดมาเลเซียท่านผู้ชมเพื่อนบ้านของเราเองนะคะตามไทยมาติดๆยื่นใบสมัครเข้า BRICS แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเหมือนเอเชียใต้นะคะก็กำลังจะเดินหน้าระเบียบโลกใหม่แล้วล่ะค่ะแน่นอนนะคะซึ่งทำให้ทางด้านของไบเดนเนี่ยไม่ปลื้มแน่ๆเลยนะคะนอกเหนือจากตะวันออกกลางนะคะทีมอาหรับนะคะก็เอเชียบ้านเรานะคะก็หันหน้าหันตามาทางโลกใหม่นะคะมากยิ่งขึ้นเนี่ยแหละค่ะก็เดี๋ยวตามติดกันต่อนะคะวันนี้สนุกแน่ๆค่ะปูตินพบคิมจองอึนนะคะเดี๋ยวอาจจะเป็นช่วงไหนนะคะเดี๋ยวเกาะติดกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ช่วงเช้ารายงานข่าวก็เริ่มออกมาแล้วนะคะว่าจะหารือกันเรื่องอะไรบ้างไปต้อง2วันนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็จะไปต่อที่เวียดนามนะคะก็ในช่วงที่มีการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะกรณีของยูเครนเนี่ยก็เลยมีข่าวทางด้านของไต้หวันออกมาด้วยนะคะทางด้านของจีนก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าเนี่ยมีพยายามอยากจะถ่ายเอกสารก๊อปปี้ซีล็อกออกมานะคะต้องการอยากจะให้ไต้หวันเนี่ยเป็นเหมือนแต่ด้วยความที่จีนเนี่ยเขาใจเย็นนะคะมีความอดทนอดกลั้นนะคะไม่อยากให้ ซ้ำรอยนะคะไม่อยากให้มีการก๊อปปี้เกิดขึ้นนะคะก็เลยดูแลไต้หวันอย่างดีๆในเวลานี้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ เกิดขึ้นเป็นรอยที่2นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นปูตินนะคะบทบาทของรัสเซียในเอเชียบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะคะปูตินเองก็ให้คำมั่นตั้งแต่วันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งสมัยที่ 5 แล้วนะคะว่าเขาเองจะมาปักหมุดที่เอเชียนะคะก็ทางด้านของปีเตอร์มหาราชรัสเซียในอดีตเนี่ยมุ่งหน้าสู่ยุโรปแต่สำหรับในยุคของเขาค่ะปูติน 5.0 ในเวลานี้นะคะขอมุ่งหน้ามากอดคอมาจับมือมาคบค้าสมาคมกับชาวเอเชียจะดีกว่าละค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะปูตินยังตั้งเป้านะคะปักหมุดให้รัสเซียเนี่ยขึ้นเป็นเศรษฐกิจเบอร์ 4 ของโลกอีกด้วยนะคะจากการที่หันมาค้าขายกับเอเชียบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ